กราบสวัสดีช่องดงเข่นคำนะครับ วันนี้เราก็จะไปกันที่เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก่อนถึงหมายตกปลาเราก็แวะชมวิวข้างทางกันก่อน นี่ก็จะเป็นแพล่องนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากล่องแพกินข้าวนะครับ
ปลากระมัง ปลานิ่นเขาอยู่ป่ะพ่อ
ตัวเดียว
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่เขื่อนลำปาว ตอนนี้เป็นเวลา 10:30 ดูครับดูหมาย เนี่ยเรามาถึงหมายช้า ดูรอบๆนี่บรรยากาศ วันนี้แดดร้อนมากครับแดดดีมาก เนี่ย ได้จุดนี้ เห็นเขาบอกว่าปลาเข้าบ่อยครับ เนี่ยส่วนมากปลานิล วันนี้จะได้กี่ตัว จะ เข้า เยอะหรือเข้าหรือจะไม่เข้าแล้วลองดูไป นี้ลำเฟชชิ่งบาวอยู่ละเอียด หน้าโรงเรียนเมือง เป็นร้านอุปกรณ์ตกปลา เป็นลำของร้านเขาเลยตัวนี้ ไปชมกัน วันนี้เราก็เตรียม ตะกร้อวิ่งนะครับ เห็นเขาบอกว่าเหมาะ หมายแบบนี้เหมาะตะกร้อวิ่งเนี่ย ครับผม
แต่ตรงเบ็ดเราเกี่ยวเป็นกุ้งสดนะครับ กุ้งฝอยของเรานั่นเอง แต่ถ้าไม่ได้ผลหรือยังไงเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเป็นเม็ดโฟมกันครับ ตัวแรกของเรา ปลาตะเพียนทองครับผม
ได้อยู่ไซส์นี้โอเค ตัวแรกของวันนี้ครับ
ก็เป็นปลานิลเหมือนเดิมนะครับ นี่ไซส์ประมาณฝ่ามือ มาเพิ่มอีกตัวครับ เป็นปลานิล
ได้ยัง
หยิบกล้องถ่ายไม่ทันนะครับ
บรรยากาศยามเย็นครับ สะพานเทพสุดา จังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ ก็จะมีของขายนี้ด้วยครับ เอ้ยคนนี้คุ้นๆ นี่ครับจะมีของกินของขายตอนเย็นครับ คนไหนที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวได้ครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ จุดแลนด์มาร์ค เป็น สะพานเทพสุดาครับ นี่บรรยากาศดีมากครับตอนเย็น ตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นครับ โอ้โห เมื่อกี้จับกล้องถ่ายไม่ทันครับ นี่ ดึกมาก ไม่คิดว่าปลาจะยังจะกินอยู่ ตอนนี้ ปิดจ็อบตัวสุดท้ายครับ ตอนนี้ 3 ทุ่ม 5 นาที ปลากระมัง ตัวสุดท้าย สวยๆ คนวัดก็สวย ไป อันนี้ครับทั้งวัน เนี่ย ผลงานทั้งวันวันนี้ อันนี้พี่ใหญ่สุดเป็นปลานิลครับ นอกนั้นก็จะเป็น ปลา พวกปลาไอ้ กระมังปลาเนี่ยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เขื่อนลำปาวก็จะเป็นทริปที่ถือว่าวันนี้สุดยอดอยู่ถึง3 ทุ่มวันนี้ โคตรมัน แต่ก็เรื่อยๆครับ บรรยากาศดีเรามาเอาบรรยากาศ กะขอขอบคุณพี่ๆ FC สำหรับ ช่องตกปลาตกปลาใหม่นะครับ โอเค วันนี้ผลงานแค่นี้ถือว่าพรุ่งนี้ได้แกงครับนี่ ปลานิล โอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ